เตรียมหนังสือพร้อมไหมคะเล่มนี้ใครยังไม่ได้ลูก อ่านให้แม่ฟัง เปิดหน้าที่ยี่สิบเจ็ดเลยค่ะ
ได้
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดอ่ะเอาเปิดไป
สองกับเจ็ดหน้านี้ลูก
เดี๋ยวดู
ที่มีวัวมีดอกบัว
รหัส
นี่
นั่น ยี่ยี่ยี่สิบเจ็ดยี่ยี่สิบเจ็ดยี่ยี่สิบเจ็ด
อ่านเด็กดูดิมีเลขอะไรมั่ง
หนึ่ง อีก
หนึ่งกับอะไร
หนึ่งสองสองหก
อ่าถูกต้องค่ะนารีนหน้าที่มีวัวลูกถูกต้องค่ะ
สองเจ็ด
ไปเปิดหาหนังสือเจอไหมลูก
แล้วนี่ เท่าไหร่ละ นี่เท่าไหร่ ยี่สิบห้า
สอง ยี่ห้า
ยี่สิบเจ็ดค่ะลูกสองกับเจ็ดค่ะที่มีวัวมีดอกบัว
ไป เจ็ดค่ะ
ข้าวผัดหนังสือเจอยังลูก
มีดอกบัว
อ่าเจอแล้วนะคะข้าวผัดเปิดไมค์ด้วยลูก
ยี่สิบเจ็ด
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วครับคุณเนีย
อืมครูเนียน
นี่ห้ามกินเดี๋ยวเรา
จะต้องอ่านตาม
อุ้ย
ฟังด้วยนะ
อ่าหน้ายี่สิบเจ็ดนะคะ
ได้แล้วครับบอก
เอาละครับ
ค่ะสักครู่นะลูก อ่าโอเค เรามาอ่านกันกันคำที่หนึ่งนะคะลูกคำที่หนึ่ง อ่า
อ่านอ่านคุณครู
อ่าเด็กๆเห็นจอชัดไหมคะลูก ชัดไหมคะ
เล็กบอกบอกคุณครูเล็ก
เด็ก
อ่าใหญ่ไหมลูกใหญ่แล้วนะ
ค่ะ แม่ไม่ลง
โอเค อ่ะเด็กๆเปิดไมค์นลินเปิดไมค์ใบเฟิร์นเปิดไมค์ลูกไข่มุกเปิดไมค์น้องฟอสเปิดไมค์ลูกข้าวผัดเปิดไมค์ได้ไหมลูก
ใหญ่ ไปแล้วครับที่หนึ่งแล้วครับใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่แล้วครับ
เออมาขาด
อ่าโอเค เรามาอ่านพร้อมกันนะเด็กๆเห็นรูปดอกบัวไหมลูก
เอ็น
อ่ารูปดอกบัวเห็นไหมคะอ่าดอกบัวนะคะบอใบไม้สระอัว
เอ็น โอบอยมา
ตาตา
บอย
บัว
อ่านว่าบออัวบัว
บัวบัว
บัวบัว
อ่าต่อไปนะลูก
ไว้ ไว้มีบุไม่เอก
อ่าเด็กๆเด็กๆตั้งใจอ่านนะเดี๋ยวป้อนให้เด็กๆอ่านให้ป้อนฟังทีละคนเลยนะอ่ะวอแหวนสระอัว
อา
บอ
วออัววัว
วา
บัว
โอวาบัว
บัว
อ่า ต่อไปนะคะคำที่สองลูก
สอนแค่ไหนก็แค่นั้นเองมันไม่เอกมา
อ่า
วัวหัว
ไหนอ่ะ
เตรียมหนังสือไหมลูก
แม่ วา
อ่า ตอเต่าสระอัว
ไม่ ตา บัว
ตออัวตัว
สอน
นะไม่ได้ยินเสียงเด็กๆอ่านเลยเด็กๆอ่านให้ครูอ้อนฟังด้วยลูกตออัวตัว
ตออัวตัว
อ่าต่อไปค่ะ
เออทำดู
อ้าวมีตอเต่าสระอัวแล้วมีเครื่องหมายบวกนี้เรียกไม้อะไรนะ
มา
ไม่ใช่ลูกไม้อะไรเอ่ย
ไม่ถูก ไม่
ไม่ใช่ค่ะอ่าถูกต้องไม้จัตวาลูกอ่ะ
ไม้จัตวา
อ่าตอ
จัตวา
อัวตัว
วา
อ่ะเด็กๆอ่านตามพ่อก่อนลูกตออัวตัว
มันจะตะวา ตออัวตัวตัว
ไม้จัตวาตัว
แต่วา ตัว
อ่า
ตัว
อ่านยาวๆเลยนะตออัวตัวไม้จัตวาตัว
ว่าตัวไม่จัตวา
อ่า ค่ะอ่านยาวๆทีเดียวเลยอ่าต่อไป อ่าต่อไปคำต่อไป อ่าเด็กผู้หญิงหอหีบสระอัว
หอ ตัว
หออัวหัว
หออัวหัว
อ่าเห็นไหมเขาชี้ไปที่หัวลูกศรชี้ไปที่หัวเห็นไหมคะ
มือสมอง
อ่าต่อไปลูก ต่อไปนี่มีต้นไม้ชนิดหนึ่งเพิ่งงอกออกมา ถอถุงสระอัวไม้เอก
หาถุงสระอัวไม้เอก
อ่าถออัวถั่วไม่เอกถั่ว
หอ
ทำไม
ไม่ ตัว
อ่าถออัวถั่วไม่เอกถั่วนะคะเด็กๆจำด้วยนะเดี๋ยวก็ให้อ่านทีละคนนะ อ่าต่อไปค่ะลูกอ้าวมีถังน้ำแต่ที่ก้นถังน้ำเห็นไหมคะมันมีรอยรั่วออกมา
ทำไมไม่มีเสียง
อ่ารอเรือสระอัวไม้เอก
เอก
รออัวรัวไม่เอกรั่ว
ลา
อ่าเห็นไหมก้นถังมันรั่วไหมคะอ้าวแต่นี่ฝั่งนี้ไม้เอกฝั่งนี้เป็นไม้โทเห็นไหมคะคำมันก็จะเปลี่ยนไปนะลูก เพิ่มเป็นไม้โทเป็นคำว่ารอเรือสระอัวไม้โท
ลา ว่าไม่
รออัวรัวโท
ไม่มันไม่มีเสียงป้ากำลังหาเสียงอยู่
รั้ว
ลาหัว หัว
อ่าเห็นไหมคะเป็นไม้เอกเป็นรั่ว เพิ่มไม้โทเป็นรั้วเห็นไหมคะออกเสียงไม่เหมือนกันนะลูก
ไว้นะ
อ่าต่อไป
หมดนะ
คำสุดท้ายนะลูกเห็นไหมคะอ่าเป็นห้องครัวห้องครัวนะ รอควายรอเรือสระอัว
ควายรอเรือสระอัว
คอควายรอเรือเป็นคำควบกล้ำนะลูกสองตัวมาด้วยกันนะคะคอรออัวครัว
คอ กลัวกลัว
อ่า
รอรออัว
คอรอวัวกลัว
กลัว
นะ อ่าต่อไปรูปสุดท้ายเห็นไหมคะแมว
กลัว รออัวกลัว
แมวกับหนู หนูมันเป็นยังไงคะลูกเด็กๆดูสิหนู
กลัว
เอาเฟิร์นมาเร็วๆลูก
หนูมันเป็นไงคะ
หนูแล้วก็แม่ไอ้เจ้าแมว
อ่า หนูมันกลัวแมวเห็นไหมคะอ่ะกอไก่ลอลิงสระอัว
รออัวกลัว ว่าไปรอเล่นหาอัว
อ่า อ่านว่ากอลออัวกลัว
กออู
ว่า ว่า
อ่าเห็นไหมหนูกลัวแมวเห็นไหมกลัวแมวจับกินนะคะแมวมันสามารถกินหนูได้นะลูก
ไม่มีทำไมไปติดใจอะไรไม่เองนักหนาเล่าตอนเนี้ย
อยู่ตรงนี้
อ่าต่อไปค่ะทีนี้เรามาอ่านซ้ำอีกรอบนะลูก อ่านย้อนขึ้นไปนะ คอรออัวครัว
กอ อัว
อ่ะ
ไปละ
คอรออัวครัว
กอ
ห้าสิบสองเร็วๆจะหมดเวล
อัว กลัว
อ่าเก่งมากเลยน้องฟอสตั้งใจอ่านมากเลยเก่งมากเดี๋ยวพ่อมีรางวัลให้
า
เฟิร์น
รออัวรัวไม่เอกรั่ว
สิบสองห้าหกสิบ แล้ว
กอ
บวกอีกไว้เท่าไหร่
รัวไม่รั่ว รั่วรั่ว
อ่าต่อไปลูก
ตรงนี้มันเปิด
รออัวรัวไม่โทรัว
กอ
เข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ
รัว โทรัว
ค่ะได้ค่ะน้องพลีนได้ลูก
อ่าเอาถุงก่อน
อ่าต่อไปลูก
เดี๋ยว
หออัวหัว
เอา
อัวหัว
อ่าต่อไปต้นถั่วถออัวถั่วไม่เอกถั่ว
อัวหัวเอหัว
อ่าต่อไปนะคะ
เอาอย่างนี้
ย้อนขึ้นไปนะลูกตออัวตัว
ตาอัวตัว
ต่อ
อ่าครูว่าได้ยินเสียงฟอสชัดมากเลยเดี๋ยวก้อนให้รางวัลฟอสหนึ่งหนึ่งอย่างนะลูกต่อไปตออัวตัวไม่จัตวาตัว
ตา
อ่าอ่าน
ตัวตัวไม่
ไม่จับวา
สวย
อ่ามีรางวัลให้คนที่อ่านอ่าต่อไป บออัวบัว
อบัวบัว
อ่า วออัววัว
บัววัว
อ่าเก่งมากเลยอ่า เดี๋ยวป้อนให้อ่านทีละคนนะอ่านให้ป้อนฟังหน่อยสิเมื่อกี้อ่านไปแล้วสองรอบ ดูซิว่าใครจะอ่านได้บ้าง
อ บัว
ใครเป็นคนเก่ง
วัว บออัวบัวไม่เอก
เอาทีละคนเอาทีละคนนะคะทีละคนนะ เอาใครก่อนดีนะ ใครก่อนดีนลินพร้อมไหมนลินนลินพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
อ่าพร้อมค่ะอ่ะนลินอ่านให้ค้นฟังหน่อยบอใบไม้สระอัวอ่านว่า
บอใบไม้สระอัว บออัวบัว
โอ้โหเก่งมากอ้าวครูอ้อนให้รางวัลหนึ่งอย่างอ่ะเอาดอกไม้ไป อ่าเอายางลบดอกไม้ให้นลินนะโอเคไหมคะ
อันนี้ไป ใส่เก็บ
โอเคค่ะ
อ่าให้ดอกไม้นลินไปหนึ่งดอกอ่าดอกไม้ให้นลินเขียนชื่อก่อนนะ อ่าโอเค นลินอ่านได้ให้นลินไปหนึ่งดอกอ่าต่อไป อ่ะยามี่ยามี่พร้อมอ่านไหมลูกยามี่ พร้อมไหมคะ อ่ะ
ค่ะ
อ่ะวอแหวนสระอัวอ่านว่าอะไรลูก
วอ แหวนสระอัว
อ่านว่าอะไรคะ
วอ อัววัว
อ่าเก่งมากอ้าวให้แครอทยามี่หนึ่งก้อนอ่าให้แครอท
ไม่เท่าไหร่ แล้วตรงนี้สองมันเท่าไหร่
อ้าวเออ เขายังเปิดเลยอ่ะ
อ่าต่อไป ต่อไป อ่าน้องฟอสพร้อมไหมน้องฟอส
พร้อมครับ
อ่ะตอเต่าสระอัวอ่านว่า
ตรงนี้ต้องเป็นหก
ตอเต่าสระอัว
อ่านว่า
ตออัวตัว
เก่งมากอ้าวให้คัพเค้กฟอสหนึ่งก้อนคัพเค้กนะโอเคให้น้องฟอส อ่าต่อไปใบเฟิร์นไปไหนแล้วลูกใบเฟิร์น
ได้ครับเพชร
อ่าใบเฟิร์น
ดู
เฟิร์นตอเต่าสระอัวไม้จัตวาอ่านว่าอะไรลูก
กออัวกัว
ตอ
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 อัวตัว
อัว
ตออัวตัวไม่
ไม้จัตวา
จัตวา
ไม่ลาตวา
ตัว
ตัว
อ่าโอเค อ้าวให้ขนมเค้กหนึ่งก้อนโอเคนะคะ โอเคใบเฟิร์น อ่าต่อไป
เอาไปแล้วนะ
น้องพิมยังไม่มา
เอา
น้องข้าวผัดข้าวผัดเปิดไมค์ลูกข้าวผัด ข้าวผัดเปิดไมค์ อ้าวข้าวผัด ข้าวผัดอ๋อหีบสระอัวอ่านว่าอะไรลูก
หออัวหัว
เก่งมากอ่าให้ดอกไม้หนึ่งดอกโอเคนะคะ
เร็ว
อ่าข้าวผัดเอาดอกไม้ อ่าต่อไป ไข่มุกไข่มุก ไข่มุกพร้อมไหมจ๊ะไข่มุก อ่าไข่มุกถอถุงสระอัวไม้เอกอ่านว่า
แค่สองไงตั้งแล้วหาร
ไม่เอทัว
อ่ะเอาไม้สะกดไหมลูกถอ
โจทย์ตั้งโจทย์แล้วหาร
อ่ะถออัวหัว เอาอ่านลูก
จะจบเลย
อ่ะไข่มุกอ่านลูกถออัวถั่วไม่เอก
จะ หารเกียร์
ไม่ชัว
สะกดด้วยดิถอด้วยถอด้วยถอ
หารสองได้เท่าไหร่
อัว
บัว
ไม้เอก
ว่า
ไม่เอ
สองอะไรได้สี่
อ่านว่า
ไม่เอฮะ
เขียนสอง
ถั่ว
ถออัวถั่วไม้เอก
แล้วสองอะไรได้เก้า
แม่ถั่ว
อ่าให้แครอทหนึ่งชิ้นโอเค ไข่มุก อ่ะ
มันดูไอ้หยกมันดูแล้วตอบนะคะไป
ต่อไป ใครยังไม่อ่าน พอแล้วยังมีแล้วอ่ะใครยังไม่อ่านอ้าวจริงๆเข้ามาจริงๆอ่านได้ไหมเนี่ย จริงอ่านกับพ่อได้ไหมลูกจริงๆเปิดกล้อง
นอนไม่ได้นี้
จริงๆเปิดกล้องลูก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ้าว จริงๆไปไหนแล้วจริงๆแอบไปไหนแล้ว อ่ะน้องทีน้องทีพร้อมไหมน้องที
ดูเวลาด้วยนะ
น้องทีเปิดไมค์ลูก
นี่เปิดไมค์ไปกดอะไรลูกข้างล่าง
อ่ะ น้องทีอ่านตามพ่อนะลูกรอเรือสระอัวไม้เอก
เปิดไมค์
เอาเรือสาวเอก
อ่านว่า รออัว รัว
อัวดัว
ไม้เอก
เอก เอกดัว
เอกว่า
อ่าเก่งมากอ้าวให้คัพเค้กหนึ่งชิ้นโอเคนะ
ถ้าเรียกกับเค้กแท้
ที่ อ่าน้องพีได้คัพเค้ก อ่าน้องคุยไปอ่ะจริงจริงจริงๆจะอ่านได้ไหมเนี่ย
ยังชอบกินเค้ก
จริงอ่านได้ไหมลูกเอาจริงๆขึ้นมาเอาคำง่ายๆก่อน
ข้อไหนเร็วๆ
อ่านจริงๆ
เนี่ย
เปิดไมค์ด้วยลูกจริง
ปล่อยแล้วหยก จิ้มไปทุกอันเลยดิ
ๆจริงเปิดไมค์ได้ไหมลูก
ส่งเลย
อ่าจริงๆบอใบไม้สระอัวอ่านว่า
เอ๊ะ เพราะถือว่า
บอกใบไม้แต่ละอัว
จริงๆบอใบไม้สระอัวอ่านว่าลูก
ไม่
บัว
อ่าเก่งมากอ่าให้ขนมเค้กหนึ่งก้อนนะคะ
ฮัต บัว
เค้ก
อ่านแล้ว
จริง อ้าวต่อไป น้องควีนยังไม่มาเลยน้องควีนเข้าห้องน้ำอ่าใครยังไม่อ่านลูกมีไหมคะ ใครยังไม่อ่าน อ่านแล้วนะอ่ะทีนี้เด็กๆมาอ่านมาอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะ
อ่านเลย
จ๋าเอาหัวนี่
โปรดอ่าน
เด็กๆต้องอ่านตามด้วยนะลูกถ้าใครไม่
หัว
ให้มืออย่ามาอื้ออ้าอยู่นะมือถือนะ
อ่านเดี๋ยวป้อน ป้อนยึดคืนนะ ยึดคืนหมดเลยไม่ให้เลยเนี่ย เลยนะเด็กๆต้องอ่านอีกหนึ่งรอบนะเนี่ย มีเลขที่ มีเลขที่หมดแล้วเนี่ยเห็นไหมคะป้อนเขียนเลขไว้ให้หมดแล้ว เนี่ย แล้วใครไม่อ่านอีกหนึ่งรอบนะป้อนจะเอาคืนจะลบเลขออกเลย เอามาอ่านพร้อมกันนะลูก
บ้านไหน
อ่ะ คำที่หนึ่งนะลูกบออัวบัว
ให้มิลลิเมตร
บา
บัวบัว
โอ บัว
มั่วแล้ว
อ่าเก่งมากคำที่สองวออัววัว
วอ โอว
อ่าน
อ่าต่อไป
น้ำค่ะ
ตออัวตัว
อ่านอ่านอ่าน
ตา ตัว
อ่าต่อไป
มันก็คือครูไม่ได้ยินหรอกลูก
ตออัวตัวไม่จัตวาตัว
เอามาครูก่อน
ตอ โอ ตัวไม่จับตะวาตัว
อ่ะ หนัก
อ่าต่อไปนะคะเก่งมาก อ่า หอ อัวหัว
หัวหัว
อ่าเดี๋ยวก้อนเอาคืนนะใครไม่อ่านนลินอ่านด้วยลูกข้าวผัดอ่านด้วยถอ
ครูคะ
อัวตัวไม่เอกตัว
เรียนมีขออนุญาต ค่ะ
เอาวางหัวแม่หัว
อะไรนะคะ
โรงเรียนมีขออนุญาตเข้าห้องน้ำค่ะ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ อ่าต่อไปนะลูก คำต่อไป
ตอบเลยหยก
รออัวรัวไม่เอกรั่ว
เรา อัวรัว แม่รู้ว่า
อ่าต่อไปค่ะรออัวรัวไม่โทรั้ว
รออัวรัวไม่
อ่านดัง
โอ้ สงสัยเข้าผัดได้อยู่คนเดียวมั้งเนี่ยเดี๋ยวว่ายึดของคนอื่นคืนหมดเลยนะไม่อ่านเลยอ่านด้วยลูก
อ่านดัง
อ่าคำสุดท้ายคอรออัวครัว
วัวรัว
ไม่ใช่ลูกคอรออัวครัว
บา อัว
อ่าคำสุดท้ายนะลูกกอลออัวกลัว
กอ ลออัวกลัว
อ่าเก่งมากเลยได้รางวัลทุกคนเลยให้ทุกคนเลยนะคะ
ได้หาร ห้า หารหกอย่างนี้อ่ะ หก
โอเค
หกอะไรได้ห้ามีไหม
เก่งมากเลยทุกคนวันนี้อ่านเสียงดังฟังชัด
มี หกคูณอะไรได้ห้า
เลยนะคะเก่งมากได้รางวัลทุกคนเลยมีใครยังไม่ได้ไหมคะ
หกหนึ่ง
ค่ะ
มีน้อง
ทับห้า
น้องควีนที่ห้องน้ำยังไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวคาบต่อไปเดี๋ยวให้นะคะเดี๋ยวแจก
ๆแล้ว
ต่อไปได้ก็ต้องสี่ลง
คาบต่อไป คาบต่อไป
เอาต่อ
เล่มนี้ลูกฝึกทักษะการ
สี่
เอาต่อไป
เขียน อ่ะ
เห็นไหม
คาบต่อไปคณิตศาสตร์เล่มสีสีม่วงลูก เด็กๆเตรียมรอนะคะไข่มุกไข่มุกเห็นไหมลูก เล่มนี้นะคะ
แปด
ลูก เดี๋ยวคาบต่อไปเราจะมาฝึกเขียนกันนะคะ
สี่
คณิตศาสตร์
อันนี้
เออคณิตศาสตร์นี่ของ
ม่วงลูก
นะ
เจ็ด
คาบต่อไปนะ
สอง
อ่าเดี๋ยวเด็กๆคะ
ทำไม สีม่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ใช้ก็
ลูกทาน
ไป
หยิบนะใช้ก็
น้ำทานนมก่อน
เจ็ด
หยิบเลย
นะคะ
ลบห้าได้เท่าไหร่
เย็บ
แล้วเรากลับมาเจอกันนะคะคาบต่อไป
ตอบอะไรอ่ะ